เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเหรอ อากาศสวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆ ที่ผมไม่ได้ลงสรุปวิเคราะห์ EP ที่ 68 part 2 ตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงตัดต่อนะครับ ทุกคนก็ต้องรอต่อไป กับ EP ที่ 69 เดี๋ยวผมจะไม่ลงรอเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่สปอยเยอะ อ่ะ ตอนนี้ map นี้ที่ผมมาเล่นกับเพื่อน ผมมาเล่น map กับเพื่อนเพื่อนชวนเล่นนะครับ ผมก็เลย เล่นกับเพื่อนไป เพื่อนผมไม่อยากจะบอกชื่อเพื่อนและเพื่อนไม่อยากจะพูดด้วย แต่ผมจะให้นามเขาว่า ละมะละกันนะครับ แล้วผมจะให้แบบชื่อละมะพอแล้วครับ แล้วผมจะเรียกเขาว่าละมะ ละมะเป็นคนที่อ่านหนังสือออกนะครับ ผมแค่นามเขานะครับ เดี๋ยวเขาที่จริงเขาไม่ชื่อละมะ ละมะ ละมะคือเขาชวนผมเล่น เขาเป็นผู้ชายนะทุกคนอย่าคิดผิด ละมะชวนผมเล่นแบบนี้ผมก็เลยมาเล่นกับเขา ผมก็เลยว่าจะมาถ่ายคลิปแล้วก็เล่นแบบปั่นๆแล้วมาพากว่าละมะ ไม่อยากให้ผมเปิดเสียงเขานะครับเพราะว่าเขาก็เตรียมใจไม่ได้เขายังทำใจไม่ได้ นะครับทุกคน เพราะว่าละมะเป็นคนที่อ่านหนังสือเก่งเก่งกว่าผมอีกอะแม่งรู้ทุกเรื่องเลยไอ้เหี้ยประวัติศาสตร์มันยังรู้ ตอนนี้ ผมก็จบ ผมก็เพิ่งเลิกมาแล้วผมก็ มาเล่นกับละมะแหละครับทุกคน ผมไม่อยากพูดชื่อเขาเยอะก็เลยไม่นั่นแหละละมะเป็นคนที่แบบจะเรียกไงก็ได้นะครับว่าละมะผมเรียกผมเอานะละมะทุกคนเชื่อไหมครับละมะแบบอยู่ๆก็ชวนผมเล่นยังไงไม่รู้เขาคิดยังไงไม่รู้อะครับ แต่ผมก็เล่นไป แต่ตอนนี้ผมกำลังมาสุ่มตัว แต่รู้ไหมว่าผมได้อะไร นั่นแหละครับ กระดาษชำระ แต่ผมเข้าเรื่องเลยแล้วกัน พูดถึงเรื่องละมะ ตอนนี้ผมก็เลย จะไปเรียกไงยกดัมเบลอะ เดี๋ยวผมขอคุยกับทุกคนก่อน ละมะรอได้ไหม ไม่น่าได้นะ ว่าเขารอคลิป ดูคลิปผมอยู่ เพราะว่าละมะเป็นเพื่อนผมเอง ทำยูทูบเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไม่ขึ้นช่องไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เรียกไงได้อะ ตอนนี้ผมแบบจะรีบทำและรีบลงดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวละมะจะรอไม่ทัน ช่องละมะชื่ออะไรวะ ดูดิกะทีวี ใช่ป่าวะ ใช่ใช่ เป็นตัวอังกฤษทั้งหมดนะครับทุกคน ก็ฝากติดตามช่องเขาด้วย เดี๋ยวคลิปนี้จะไม่อันนั้นครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะได้ไปนั่นแล้วแหละ โลกสองตอนเนี้ย แป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้ผมเจ็บมากๆ ดีที่หู โอเค ถอดได้แล้ว เชี่ย ไม่น่าใส่เลย ไม่น่าทำเลย เสียงตุบเลย ผมก็เหนื่อยใจกับตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆ หลายคน ว่าสิ่งที่ผมทำแต่ละวันผมเป็นคนทำก่อน เลิก นิสัย ทุกคนเห็นแบบผมเป็นอย่างเงี้ย รู้สึกว่าผมตอนนิสัยดีใช่ไหมครับทุกคน ถ้าอยู่กับ อันนี้แค่ตอนในคลิปนะครับ ผมจะดูนิสัยดีแล้วก็พูดคำหยาบ นิสัยดีก็จริง แต่ผมพูดคำหยาบ หยาบ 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 พูดวะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเป็นหวัด ผมก็พูดไม่ค่อยจะคล่องนะ เพราะว่าละมะ ผมอยู่กับละมะ ผมก็พูดได้อยู่นะ แต่อันนี้อะผมน้ำมูกไหล ผมก็เลยต้องสูบเข้าไป เดี๋ยวผมจะล้างไอ้นั่นไม่ทัน เดี๋ยวถ้าผมจบคลิปนี้แล้วผมจะไปล้าง เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดความเร็วเลยละกัน ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปิดคลิปก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย